รู้กันอยู่ ว่ามันจะหายดี
นะครับ
เออพี่มาแล้ว
กลับมาแล้ว
เจ๊
เป็นไงจ๊ะ อ่ะนี่ของแม่ครับ
ใจจ้า
เอาไปหน่อย
เจ๊ แล้วของพ่อเลย
อ่ะนี่ของพ่อ
เออขอบใจ
ฝากหน่อยพ่อ
ไม่โดนอะไรมาเนี่ยเรา ซนอีกแล้วใช่ไหม
เจเป็นไงบ้างวะ ที่เรียนอ่ะ ช่วงนี้พ่อดูข่าวมันรับน้องกันเพี้ยนๆทั้งนั้นเลยมีตายด้วยเหรอวะ แกอย่าไปทำใครตายนะเว้ยพ่อไม่อยากรับผิดชอบ
พ่อเคยรับผิดชอบใครได้ด้วยเหรอ
กวนตีนอย่างนี้สิวะสมก็เป็นลูกพ่อหน่อยเว้ย <laughs> ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแม่
ก็สอนกันมาแบบเนี้ย หิวข้าวยังลูก
นิดหน่อยครับแม่ นิดหน่อยครับ แต่ว่าวันนี้ผมขอออกไปกินข้าวกับเพื่อนข้างนอกนะ
อ้าวเหรอ
พี่เจจะไปไหนอ่ะ
ก็ เรื่องของผู้ใหญ่ครับ เด็กอะไม่เกี่ยวรู้ไหม
รีบกลับมาเร็วๆนะมานอนเป็นเพื่อนน้องคิดถึงพี่จะแย่แล้วเนี่ย
พี่เจ รีบๆกลับมานะ
จ้า
<laughs> พ่อก็ดื่มคนเดียวก็เหงาเหมือนกันนะเจ พ่อไปด้วยไม่ได้หรอวะ
พอเลยพ่อ เรื่องของวัยรุ่นเขา
อืมพ่อก็ยังวัยรุ่นอยู่นะ
วัยรุ่นนะวัยรุ่นนะกินข้าวกับแม่กับน้องอยู่บ้านเลย เดี๋ยวผมไปแต่งตัวนะครับ ไม่เจอ เอา
ไปนั่งกินกับพ่อไหมลูก
ใช่ใช่
ครับผม
ผลไม้เป็นไงบ้าง
ผลไม้ไม่มีเลยครับ
นี่เหรอ เอาทำไงอ่ะก็ต้องมีนะอากงอ่ะอากงต้องการผลไม้ ต้องไปหามาหน่อยนะ
ดูทั่วแล้วครับเพราะมันไม่มีขายแล้วครับ
ใช่ขับรถไปหาสิ
ผมไปหามาแล้วครับเตียมันไม่มีจริงๆ
ไปหาไปหามา อากงมันไม่มีผลไม้ได้ยังไง
ใช่
แล้วแล้วแล้วไปไปหามา ไปไปไป
สวัสดีครับเตี่ย
สวัสดี
อาหยวน หรือทำไมเพิ่งกลับวันนี้อากงมาไม่ช่วยเดี่ยจากห้องเลย เดี๋ยวรีบขึ้นไปอาบน้ำอาบท่า ไปเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยลงมาหาเตี่ย
เตี่ยช่วงนี้งานเยอะอ่ะ อีกอย่างวันเนี้ยหยวนมีธุระข้างนอก เรื่องกงอ่ะ เดี๋ยวหยวนไปเยี่ยมวันอื่นเองได้ปะ
หรือ เตี่ยว่าไงว่านั้น เข้าใจไหม ฟังเตี่ยนะ
เตี่ย
รีบลงมาไป
เตี่ยก็ อาหยวนแกกลับมาเหนื่อยอะ นอกใจเย็นๆ ไปลูก
อากงมา
ไปทำตามที่เตี่ยบอกใส่ชุด
ครับแม่
กูไม่โอเคว่ะ
ไม่โอเคอะไรวะ
เรื่องท้องเสียมันไม่เกี่ยวกูเลยนะเว้ยมึงอะไปกินอะไรที่อื่นมาเปล่า
มึงอะทำให้กูกินทุกวัน และคนที่ไม่โอเคเนี่ยควรจะเป็นกูเปล่าวะ
กูก็โคตรใส่ใจในการทำอาหารกูไม่พลาดเรื่องแบบนี้หรอกจริงๆ
ฮะ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย มาแล้วนักศึกษาปีหนึ่งเป็นไงครับหืมหน้าไปโดนอะไรมาเนี่ย
ดูท่าจะสนุกว่ะวันแรกเป็นไงวะโคตร
สนุกอะไรอะพี่โคตร fail อ่ะแม่งวันนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะคนก็ประหลาดอะไรก็ประหลาด
อืม
อืม ประหลาด ที่นั่นคงไม่ประหลาดเท่าไหร่หรอกถ้ามันจะมีประหลาดเว้ย แก
อ้าวพี่พูดงี้เลิกนับถือนะ
มันขนาดนั้นเลยวะ
กูไม่เกี่ยว ไม่เป็นไรเนี่ยฮะ กูซึมซึม
เออพี่เคน ค่าเทอมแม่งแพงว่ะ คือวันนี้ พ่อไปคุยกับอาจารย์มา อาจารย์บอกว่า มันต้องมีค่านั่นค่านี่แล้วก็ค่าทำโปรเจกต์ แบบโคตรเยอะเลยอะพี่ โคตรคิดว่า ไม่เรียนดีป่าวะ
คิดดี
ย้ายเลยไปอยู่คณะเดียวกับไอพี่แมนก็ได้
ใช่คิดถูกเนี่ย
วิทย์วะ
เนี่ย
เออ
ต้อง
คนตีแล้ว น้องกูเพิ่งเข้าเรียนนะเว้ย พี่โพด ฟังพี่นะ เรามีหน้าที่เรียนเนี่ยก็เรียนไปตั้งใจเรียนให้ดีตั้งใจเรียนให้จบ ไม่ต้องเอาเกียรตินิยมก็ได้ ส่วนเรื่องเงินเนี่ย เดี๋ยวพี่จัดการเอง
หมาเคนเดี๋ยวนี้รวยเนาะ
อืมป่ามากเปเนี่ย
โอ้ ที่น้องพูดเนี่ยเป็นห่วงนะเนี่ย แต่ถ้ารู้ว่า รวยแบบเนี้ย ขอตังค์เพิ่มดีกว่า
เนี่ย น้องกูเป็นไงล่ะ
อืมเหมือนมึงเลย
ไอ้นี่ พี่รู้แล้ว ไอ้ค่านู่นค่านี่ที่อาจารย์ว่าเนี่ย คือค่ากล้องใช่ไหม ฮะ โอ้โหยิ้มใหญ่เลย ไอ้กล้องปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนแบบนี้เนี่ยมันถ่ายงานไม่ได้ถูกปะ งั้นก็ซื้อใหม่ ก็นึกว่าอะไร ไปเลือกมาเลยอยากได้รุ่นไหนบอกพี่
จริงนะ
พูดแล้ว
โอ้
อืม
เพราะคนรวย
อืม
มึงนี่อวยน้องตลอดเลยนะ ข้าวโพดฟังพี่ กล้องปัญญาอ่อนได้ คนถ่ายอย่าปัญญาอ่อนพอ เอาไม่ดีอะไม่เท่อะ
พี่ถาโพดเป็นเดี๋ยวว่าปัญญาอ่อน
คิดเอาเอง
มึงไปซื้อยาให้กูไป ปวดท้องแล้วเนี่ย
ความผิดกูเนี่ยกูบอกไม่ใช่ความผิดกู
ไปไป ยิ่งอยู่ยิ่งแย่มึงอะไป
เดี๋ยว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 ก่อนไปขอสักภาพ
ภาพอะไร
อำลากล้องไงจะพี่เคนได้ได้กล้องใหม่พี่เคนซื้อ
มา มามามา
แล้ว หนึ่ง สองสาม
เฮ้ย เล็กเอาดีๆดีว่าไม่เห็นหน้ากู
อีกเทคหนึ่งอีกเทคหนึ่งหนึ่ง สองสาม
โอ้เสร็จหรือยังเนี่ยช้าจริงเลย
โอ้โห เสร็จแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน วันนี้ไปเรียนวันแรกเป็นไงบ้าง
ก็ก็ดี สาวๆก็สวยดี บาดใจว่า
เหรอแล้วนี่ไปกับใครเนี่ยฮะ
ก็ไปกับเพื่อนดิ
เราจะกลับยังไง
อ้าวโตแล้วโตแล้วก็กลับเองได้ นี่
นี่คืออะไร
คือตังไงขอตัง
ขออีกแล้วขอตลอดเลยเดี๋ยวโอนให้ละกัน
เออ
แล้วก็ไปแต่งตัวรีบไปแล้วก็รีบกลับเข้าใจไหมไม่ต้องดึกมากอย่าดื่มนะ
ลืมโอนตังนะ
เดี๋ยวโอนให้เร็วๆเลยรีบไปแล้วก็รีบกลับไปได้แล้ว
ไม่มีตังกลับไม่ได้นะ อย่าลืมนะ
แซ่บ
มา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 
โอ้โหเอาไม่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  เฮ้ยอีกทีนึงโอ้ยใกล้ไปใกล้ไป อ้าว ฮึบ
ข้าวมาแล้วเด็กๆมา เฮ้ยพี่มานี่นี่นี่ อันนี้ข้าวผัด อภินันทนาการจากไอ้เล็กมันฟรี เปิดเทอมไปไปกินกันได้เยอะกินกันเยอะ เดินไม่เต็มที่นะก็ไปเรียนด้วยนะ
โอเคครับพี่
เออเออกินเลยเอาก็
น้ำจิ้มอ่ะ
ไม่มีไม่ให้
ได้เลยน้ำจิ้มมา
อันเดียวนะเดี๋ยว
น้องหมดแล้ว
ให้น้องมันเนี่ยโยนถั่วมาเดี๋ยวกูโชว์เดี๋ยวกูโชว์มา
เอางั้นเลยเหรอ
เออ
ได้จริงๆ
เออ โอ้โหโยนอย่างนี้เอาไหม
เอาสาหร่ายด้วยเลยไหม
เอาถั่ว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 ถั่ว
ไม่ได้
เป็นผู้หญิงกินน้อยๆ
เฮ้ยมึงอ่ะกินดิ
เฮ้ย
ไอ้อ้วนนะอ้วนนะ
เฮ้ยกิน
เฮ้ย
กินครึ่งเดียวด้วย
เมียเบอร์มีที่ไหนโสดเนี่ยดูไม่มีเมียแปลว่าโสด
โสด
ครับโสด
ชวนคนโสด
คนโสดชวนหน่อยครับเออ
เชิญครับ